รบกวนท่านรองทักทายลูกเหลืองฟ้าหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีลูกเหลืองฟ้าทุกคนนะคะ มหก แล้วก็มสามทุกคนค่ะ
อ่า
ด้วยความรักนะ
<laughs> อ่า อย่างที่ทราบกันนะครับว่ารองเนี่ยคุมทางด้านฝ่ายของกิจการนักเรียน และรองเนี่ยต้องพบกับนักเรียนมากมายไม่ว่าจะเป็นม หนึ่ง ม สอง ม สาม โดยเฉพาะม หก ด้วยนะครับ อยากจะทราบว่ารองรู้สึกยังไงกับนักเรียนรุ่น หนึ่งหนึ่งแปด ครับ
จะไม่อยากใช้คำว่าคุมอะ <laughs> ใช้คำว่าดูแลเนาะ ค่ะ ก็ ก็ถามว่ามีความหนักใจไหม ตอบตามตรงเลยว่าไม่ ไม่ได้มีความหนักใจ เป็นความภาคภูมิใจ ต้องตอบตรงๆย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ ว่ามัน มันเป็นความภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสดูแลลูกๆ ในบางครั้งเนี่ยต้องยอมรับว่ามันคือบทบาทที่ ที่อยากให้ลูกๆเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้บังคับนะคะ ไม่ได้ตีกรอบ แต่อยากให้ลูกของเราเนี่ยเดินไปในแนวทางเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างเดิน มันก็ไปคนละทิศละทาง แต่ถ้าเกิดว่าเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันเนี่ย การเดินทางอย่างเป็นระเบียบเนี่ย ก็ทำให้ดูสวยงาม ดังนั้นระเบียบวินัยของโรงเรียนเราเนี่ยนะคะ ไม่ ไม่ได้เชย ไม่ได้ล้าสมัยลูก แต่อยากจะให้นักเรียนย้อนมาดูถึงความพร้อมเพรียงที่เราจะทำด้วยกันต่างหาก อะไรที่ทำด้วยความพร้อมเพรียงก็จะเกิดความสวยงามขึ้นค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ รองอยากจะฝากอะไรกับรุ่น หนึ่งหนึ่งแปด บ้างครับ
หนึ่งหนึ่งแปด เป็นรุ่นที่ครูชื่นชมในความอดทนนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน ด้านการดำรงชีวิตในโรงเรียนเนี่ย สงสาร ต้องบอก ต้องบอกเลยสงสาร โดยเฉพาะ อ่ะ ยกตัวอย่างสภานักเรียนรุ่นหนึ่งหนึ่งแปดเนี่ย มีฝีมืออยากทำงาน แต่โอกาสไม่เอื้ออำนวย นักเรียนรุ่นหนึ่งหนึ่งแปด มีความสามารถหลากหลายนะคะ อืม กีฬาก็ไม่ได้จัดนะคะ ถ้าศึก ถ้านักศึกษาก็อาจจะไม่ได้ไปนะคะ อย่างมสามเนี่ย ค่ายลูกเสือเนตรนารี ก็ต้องงดไปโดยปริยายนะคะ กิจกรรมหลายๆอย่างถูกตัดไปนะ ครูก็ ครูก็เข้าใจว่าบางอย่างเนี่ยเราเคยทำอะ คิด คิดกิจกรรมทำด้วยตนเองนี้สภานักเรียน และนักเรียนของเราทุกคนเก่งนะคะ ครูมาใหม่ๆครูทึ่งมาก กีฬาสีของเราเนี่ยอลังการสุดๆนะคะ เรียกว่าเป็นประเพณีได้เลยอะ แล้วประเพณีที่มีคุณค่า บ่งบอกถึงความสามัคคีความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ ทุกอย่างรวมอยู่ในกีฬาสีหมด นะคะแต่ว่าปีนี้มันก็ ไม่ได้จัด นะกิจกรรมอื่นๆถูกงด ถามว่าครูรู้สึกยังไงครูรู้สึกว่า ความสามารถของนักเรียนที่มีอยู่ไม่ได้ถ่ายทอดออกมา ค่ะก็เป็นรุ่นที่ นอกจากจะเกิดความรักแล้วยังเกิดความ ความสงสาร นะคะที่นักเรียนอยู่ใน สภาพสภาพคล้ายๆไม่ได้แสดงออกอะค่ะ ครูก็พยายามที่จะ คิดหากิจกรรมแต่มันก็ทำไม่ได้จริงๆนะคะไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนเราโรงเรียนเดียวหรอกลูก โรงเรียนอื่นก็ ก็โดน <laughs> แบบเดียวกันนะคะเพราะว่า มันเป็นลักษณะที่ อย่าว่าแต่ประเทศไทยเลยค่ะ ทั่วโลกที่เป็นค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ ขออนุญาตอีกหนึ่งคำถามนะครับ อยากจะให้อวยพรนักเรียนรุ่นหนึ่งแปดที่กำลังจะจบในรุ่นนี้ด้วยครับ
ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน อย่างไร นะคะก็ขอให้เธอเป็นผู้ที่ มีความตั้งใจจริงแล้วก็ ประสบผลสำเร็จประสบความสำเร็จทุกๆอย่าง ตรงนี้คือความ ห่วงใย ห้องกิจ ไม่ใช่ทำผิดทุกคนแล้วเข้ามา ห้องกิจคือ อ้อมกอดที่อยาก กอดทุกคนไว้ในใจ อยากเก็บทุกคนไว้ในใจจะได้อบอุ่น ไม่อยากจะพูดเลย
เอ่อรบกวนผอนะครับ ให้โอวาทกับนักเรียนรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดหน่อยครับ
ครับสำหรับนักเรียนรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับ ที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับก็ เนื่องจากอยู่ในสถานการณ์โควิดนะครับซึ่งเราเคยมีวัฒนธรรมที่ดีงามในเรื่องของการจัดกิจกรรมวันปัจฉิมนิเทศหรือวันอำลาต่างๆเนี่ยปีนี้คงไม่ได้กระทำในสิ่งนั้นนะครับก็แต่สิ่งอีกหนึ่งเนี่ยก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าคณะครูทุกคนบุคลากรในโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมยังมีความรักความห่วงใยต่อ ลูกเหลืองฟ้าสง่างามที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกเหลืองฟ้าของเราจะเป็นเมล็ดพันธุ์พืชที่งดงามนะครับเจริญเติบโตในภายนอกนะครับประสบความสำเร็จในการทำงานการเรียนการศึกษาต่อตลอดจนใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับในฐานะผู้บริหารโรงเรียนและตลอดจนครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมนะครับขออำนวยอวยพรให้ลูกๆทุกคนนะครับที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้พบแต่ความสุขความเจริญครับสวัสดีครับ